ในวันที่ชีวิต มันมองมน เราต่างคน ต่างคนหา ในวันที่ความรัก มันไกลห่าง บนเส้นทาง ที่เปลี่ยวเหงา ฉันไขว่คว้าหาความหวังว่าสักวันหนึ่ง ฝันของฉันนั้นคงอีกไม่ไกลห่าง เอื้อมมือ ไปไขว่คว้า มา ตกปลาไม่ได้ปลา ทำงานแทบตายไม่ได้เงิน ยิ่งคิดยิ่งทุกข์ใจ ทำไมน้อ มองไปรอบๆกาย ผักบุ้งมากมายยังได้กิน ชีวิตยังไม่ตาย พรุ่งนี้ไม่สายคงได้ปลา วันเวลา ผ่านไป วันเวลา ผ่านไป เอาชนะใจ เราเอง เอาชนะใจตัวเอง อืม อืม ฉันไขว่คว้าหาความหวังว่าสักวันหนึ่ง ฝันของฉันนั้นคงอีกไม่ไกลห่าง เอื้อมมือ ไปไขว่คว้ามา ตกปลาไม่ได้ปลา ทำงานแทบตายไม่ได้เงิน ยิ่งคิดยิ่งทุกข์ใจ ทำไม หนอ มองไปรอบๆกาย ผักบุ้งมากมายยังได้กิน ชีวิตยังไม่ตาย พรุ่งนี้ไม่สายคงได้ปลา วันเวลา ผ่านไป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  เอาชนะใจ เราเอง เอาชนะใจ ตัว เอง ในวันที่ชีวิต มองมน เราต่างคน ต่างค้นหา ในวันที่ความรัก ไกลห่าง บนเส้นทางที่เปลี่ยวเหงา ฉันไขว่คว้า หาความหวังว่าสักวันหนึ่ง ฝันของฉันนั้นคงอีกไม่ไกลห่าง เอื้อมมือ ไปไขว่คว้า มา ตกปลาไม่ได้ปลา ทำงานแทบตายไม่ได้เงิน ยิ่งคิดยิ่งทุกข์ใจ ทำไมหนอ มองไปรอบๆกาย ผักบุ้งมากมายยังได้กิน ชีวิตยังไม่ตาย พรุ่งนี้ไม่สายคงได้ปลา วันเวลา ผ่านไป วันเวลา ผ่านไป เอาชนะใจ เราเอง เอาชนะใจ ตัวเอง
ว้าวสำเร็จแล้วครับ ระบบมินิสปริงเกอร์น้ำฝอย อันนี้มันแรงเกินไปแต่ว่าก็ เดี๋ยวถ้า มัน เอ่อทำได้ดีกว่านี้ แน่นอนคือเดี๋ยว มันจะลดลงเพราะว่าเรามีหกแปลงหกแปลงมันก็จะทำให้แรงดันตรงนี้น้อยลง เดี๋ยวมาดูกันหน่อยครับว่าเรามีอะไรบ้างนะฮะ เอ่อ สิ่งที่มีก็คือท่อ พี อี นะครับผมใช้ขนาดหนึ่งนิ้วเนี่ย ทำเป็นสี่เหลี่ยมเลยนะฮะ ดูจากภาพนี่เลยนะฮะ เดี๋ยวต้องทำอีก เอ่อหนึ่งแปลงความยาวสิบเมตรครับความกว้าง หนึ่งจุดห้า นะฮะมินิสปริงเกอร์พอดีเลย นะแล้วดูน้ำนี่พุ่งกระจายเลยนะครับ ผมทำเป็น loop นะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเห็นไหม อ่าแล้วก็มี ช่องตรงกลางนะ อันนี้เป็นแปลงตรงกลางอีกเส้นหนึ่งนะฮะ ก็เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะนี่ลองมอง เพราะจะมองภาพออกนะครับ นี่ทำเป็นตัวอย่างก่อน นี่นี่นี่ นะฮะ นี่ก็เป็นตัวจ่ายน้ำ นี้เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนหัวเชื่อมรั่วนิดนึง เป็นไดโวนะครับดูจากบ่อนะครับ แล้วก็ดูนะฮะ จ่ายน้ำมานะฮะสี่ทาง แยกเป็นลูปที่หนึ่งนะฮะแปลงที่หนึ่ง ช่องนี้เนี่ยก็จะได้สองแถว นะครับสองแถวช่องนี้ได้แถวหนึ่ง นะทั้งหมดก็ เอ่อหก หกแปลงพอดีนะครับขนาด หนึ่งจุดห้า ยาวสิบเมตรนะครับ ผมไม่ได้ใช้ข้อข้อข้อต่องอนะ คิดว่ามันน่าจะสูญเสียแรง มีแรงเสียดทานก็เลยแบบใช้วนเอา ก็ใช้ได้เลยนะครับความแรงของน้ำจะเข้าไปดูอีกทีหนึ่ง นี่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 ความแรงน้ำ นะฮะ นี่นะครับ อย่างที่เห็นเลย สวยฮะ นี่ก็เดี๋ยวพอ ทำอีกมันน่าก็จะลดไปอีกลดไปอีกเดี๋ยวเราจะดูว่า
ในวันที่ชีวิต
มันลดขนาดไหนถ้ามันลดมาก
มันมองหมด
เราก็จะต้องทำแบ่งเป็น สองลูกนะฮะแบ่งน้ำเป็นสองลูกคือลูกละหกแปลง
เราต่างคน ต่างค้นหา
อันนี้ไดโวมัน แรงดันหนึ่งบาร์นะฮะ
ในวันที่ความรัก
สวยเลยนะครับ ใช้ได้เลย
ไกลห่าง
เดี๋ยวจะทำต่ออีกแปดหัว